ไป,งงปกกยังปะกกดอเกนอือโอ้ยก็ตัวขาวงามแทบอ่ะเดี๋ยวดีไปอีกเลี้ยวไปตัวที่สองเลี้ยวอ้ยมันคือปลาดุกแท้วมาคือมันคือปลาดุกแท้วมาว่าใครแล้วน้อยน้อยสำนีย<ว>ตัวละโลพ่อดบาร์โล เบาเบาแปดขีดบ่ประมาณเนาะประมาณแปดขีดตัวใหญ่อยู่ตัวทรง,งมันเบาเบา,เ,าเพราะมันก็คือพวกอันนนั้พวกหัวใหญ่ๆท้องใหญ่ๆอ้าวหัวใหญ่ๆ <laughs> ท้องใหญ่ๆเนื้ออากาศดีเท่าว่เตะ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 มาพักผ่อนย้อนอารมณ์ตามสถานที่ใหม่ๆว <laughs> ายตอดปอด,ดวยว้อนเลขอีกแล้วเงยตอดปอดอีกแล้ว S 1> <S 1> <S ม่เฟ่าด้ดดี้ตึกป่าด้ดดี้กับบเข้าห้องบ่น้าเล่นกับน้าปุณนตานใช่ไหมว่าเขากับเป็นห่วงแดดดี้เดซโน่ว่าสิว่ะเออย่างมะเฟ้าเบสทอยแดดดี้เดซโน่ว่าจีะปุองนอนเบิ่งนันโฟนอยู่ปุณกินแมคโดนัลด์อยู่ปุณสบายมากปุณนะปัดแกงตะไคร้่เนี่ยไอ้ปัดพุณนะพุณนะป๊าดไอ้คือแห้งหลายแท้ tới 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 tới